สวัสดี พี่ๆนักข่าวพี่ๆน้องๆนักข่าวทุกท่านนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีก่อนสิ้นปีนะคะก็เลยอยากมา สรุปภาพรวมทั้งหมดว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยธปท.ได้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงสถาบันการเงินแล้วก็ สภาหอสภาต่างๆด้วยนะคะในการที่ให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ในการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ตั้งแต่ต้นปีเป็นยังไงบ้างนะคะ ภาพนี้เป็นภาพรวมทั้งหมดนะคะของมาตรการเราจะเห็นว่า สิ่งที่อยากจะเน้นก็คือว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ยค่ะเราต้องออกตั้งแต่ต้นปีแล้วก็ต่อมาเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราจะเป็นลักษณะเร่งด่วนแล้วก็ปูพรม ต่อมาเนี่ยเราก็จะเป็นเฉพาะเจาะจงขึ้นแล้วก็เนื่องจากอะไรคะเนื่องจากว่าลูกหนี้แต่ละธุรกิจได้รับผลกระทบไม่เหมือนกัน นะคะก็จึงเป็นที่มาของพัฒนาการในการออกมาตรการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้มาเป็นระยะระยะนะคะจะขอเริ่มตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ ในสไลด์อันนี้เนี่ยจะเน้นว่ามาตรการที่เราให้ความช่วยเหลือจะมีทั้งลูกหนี้ที่เป็นธุรกิจ กับลูกหนี้ที่เป็นประชาชนรายย่อยนะคะ ลูกหนี้ธุรกิจส่วนใหญ่ก็จะเป็น SME แล้วก็ประชาชนรายย่อยก็จะเป็นพวกบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อเช่าซื้อ แล้วก็จำนำทะเบียนรถรวมถึงบ้านนะคะที่ให้สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะคะในช่วงต้นปีเนื่องจากว่าสถานการณ์เนี่ยมีความไม่แน่นอนสูงแล้วก็มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วสิ่งที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องเร่งทำก็คือเร่งช่วยเหลือในเชิงรุก แล้วก็เพื่อบรรเทาผลกระทบในวงกว้างเพราะฉะนั้นเราก็เลยออกมาตรการนะคะในช่วงต้นปีจริงๆเนี่ยเราออกมาตรการว่าขอให้สถาบันการเงินเนี่ยเร่งดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้ลูกหนี้ในเชิงรุกของธปท.ก็คือลูกหนี้ที่ยังไม่เป็น NPL เพื่อให้เขามีสถานะดำเนินธุรกิจได้ปกติแล้วก็ไม่มีผลกระทบต่อ สถานะทางด้านเครดิตนะคะต่อมาเมื่อมันมีสถานการณ์ของการแพร่ระบาด โควิดที่ในระยะแรกเนี่ยก็แพร่อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราก็ออกมาตรการในเชิงรุกที่บอกว่าอันนี้อาจจะต้องมีการพักชำระหนี้บางช่วงเพื่อให้ ทั้งสถาบันการเงินแล้วก็ลูกหนี้เนี่ยมีระยะเวลาในการลูกหนี้ก็ยังมีสภาพคล่องเหลือในการดำรง ธุรกิจดำเนินธุรกิจแล้วก็ดำรงชีพส่วนสถาบันการเงินก็มีระยะเวลาในการที่จะติดต่อลูกหนี้นะคะก็เลยออกมาตรการในลักษณะที่เป็นการพักชำระหนี้อาจจะเป็นพักเงินต้นหรือพักเงินต้นและดอกเบี้ยนะคะ อันนี้เนี่ยเราจะช่วยลูกหนี้ SME ด้วยก็จะเป็นลูกหนี้ SME รายเล็กนะคะต่อมาเมื่อสถานการณ์มีความต่อเนื่องในการแพร่ระบาดก็เลยออกพรก.ซึ่งพรก.นี้จะมี2หมวดก็คือหมวดที่ให้ความช่วยเหลือทางด้านสภาพคล่องก็คือจะมีเม็ดเงินใหม่หรือที่เราคุ้นเคยกันเรื่อง soft loan นะคะอีกหมวดหนึ่งก็คือชะลอการพักชำระหนี้จริงๆการชะลอการพักชำระหนี้ก็คือให้ลูกหนี้มีสภาพคล่องเหลือในการไปดำเนินธุรกิจนะคะ ในช่วงต้นปีนี้จะเป็นมาตรการที่เราพักในวงกว้างนะคะเป็นการปูพรมไม่ได้เฉพาะเจาะจงแล้วก็เป็นมาตรการเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ในเชิงรุกนะคะ ต่อมาเมื่อระยะเวลาผ่านไปเรามี สถาบันการเงินเองก็มีระยะเวลาประมาณสัก 3-6 เดือนในการที่จะมีพัฒนาระบบ ตั้งแต่ end to end process ก็คือเขาจะเริ่มเอาตั้งแต่คนที่เป็นฟรอนต์มาช่วยติดต่อลูกหนี้ด้วยนะคะระยะเวลาก็จะมีการติดต่อสามารถทราบได้ว่าปัญหาของลูกหนี้แต่ละธุรกิจไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาแบบในวงกว้าง คือทุกคนได้เท่าเทียมกันหมดเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ที่ตรงจุดลูกหนี้ในแต่ละประเภทเพราะฉะนั้นมาตรการที่ธปท.ออกมาต่อเนื่องก็คือว่าเราจะเริ่มเปลี่ยนจากมาตรการแบบปูพรมเป็นมาตรการแบบเฉพาะเจาะจงแล้วนะคะก็คือให้ลูกหนี้เนี่ยแจ้งความจำนงหรือแบงค์เนี่ยรับทราบแล้วว่าลูกหนี้มีปัญหาอะไรก็จะแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นเงื่อนไข ในการปรับหนี้หรือเงื่อนไขในการผ่อนปลนจะแตกต่างกันตามธุรกิจและประเภทของลูกหนี้ด้วยนะคะ เมื่อเราออกตอนมิถุนาไปเนี่ยค่ะเราจะเน้นที่รายย่อยก่อนเพราะว่ารายย่อยเนี่ยจะมีจำนวนค่อนข้างเยอะนะคะก็จะบรรเทาลูกหนี้รายย่อยก่อนนะคะต่อมาเนี่ยเราก็มีกลไกว่าเราก็เริ่มศึกษาดูว่ามีเจ้าหนี้มีลูกหนี้ที่มีเจ้าหนี้หลายราย โดยเฉพาะลูกหนี้ที่เป็นธุรกิจการที่จะไปเจรจาต่อรองแต่ละรายเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลาเราก็เลยมีกลไกเพิ่มอันนี้เป็นทางเลือกเพิ่ม ให้กับ ทั้งลูกหนี้และเจ้าหนี้นะคะได้มาเจรจาร่วมกันนะคะอันนี้เราก็จะเรียก DR-BIZ ที่ว่า ได้มีการให้ข้อมูลไปประมาณเดือนสิงหานะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสำหรับลูกหนี้ที่มีประเภทหนี้หลายประเภท มีทั้งบัตรเครดิตมีทั้งสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็มีบ้านเราก็ออกมาตรการการรวมหนี้เพื่อให้ลูกหนี้เนี่ยได้รับการแก้ไขแบบครบวงจรนะคะแต่ว่ายังไงก็จะเป็นมาตรการแบบเฉพาะเจาะจงไปที่ลูกหนี้แต่ละรายแต่ละกลุ่มนะคะแล้วก็ล่าสุดเมื่อเดือนตุลาก็คือจากที่เรามีพรก.ให้พักชำระหนี้6เดือนนะคะอย่างที่ทราบกันว่ามาตรการก็จะสิ้นสุดลงประมาณวันที่22ตุลาอันนั้นเนี่ยเมื่อประมาณช่วงกลางเดือนตุลาเราก็ได้ออกมาตรการว่า ที่เราติดตามดูแลแล้วก็รวมถึงว่าสถาบันการเงินเนี่ยได้มีการติดตามความคืบหน้าก็เลยออกมาตรการออกมาว่าถ้าลูกหนี้รายไหนที่สามารถชำระหนี้ได้แล้วเนี่ยก็ขอให้ดำเนินการชำระหนี้เพื่อไม่เป็นภาระในระยะยาวนะคะซึ่งเดี๋ยวจะเรียนต่อไปว่าข้อมูลเป็นยังไงในสไลด์ถัดไปนะคะแล้วก็ลูกหนี้ที่ยังอยู่ระหว่างการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยก็ให้มีการปรับโครงสร้างหนี้สิ้นสุดปีนี้นะคะแล้วก็ส่วนลูกหนี้ที่ยังอาจจะต้องมีการพักชำระหนี้บางธุรกิจที่เราเห็นว่าธุรกิจท่องเที่ยวหรือโรงแรมที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษก็จะมีจนถึงกลางปีหน้านะคะ ประเด็นสุดท้ายก็คือว่านอกจากเหนือจากที่เราออกมาตรการเรื่องช่วยเหลือลูกหนี้รวมถึงการปรับปรุงโครงสร้างหนี้แล้วเนี่ยเรายังมีมาตรการที่ช่วยบรรเทาภาระให้กับลูกหนี้ด้วยนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเกี่ยวกับการคิดดอกเบี้ยผิดนัดแล้วก็การปรับฐานในการคิดดอกเบี้ยผิดนัดรวมถึงการ จัดลำดับเวลาที่ลูกหนี้จ่ายชำระมาว่าควรจะตัด ค่าดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมหรือว่าดอกเบี้ยยังไงเงินต้นยังไงนะคะอันนี้เราก็มีเพื่อที่จะเป็นกลไกในการช่วยบรรเทาภาระหนี้ให้กับลูกหนี้นะคะหน้านี้ทั้งหน้าเนี่ยจะเป็นหน้าที่รวบรวมมาตรการตั้งแต่ต้นปีจนถึง ล่าสุดที่เรามีอยู่นะคะว่าจุดประสงค์ก็คือจริงๆแล้วก็คือเพื่อที่จะเล่าว่ามาตรการเนี่ยค่อยๆปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะคะก็คือว่าจากที่เคยเป็นปูพรมก็จะเป็นเฉพาะเจาะจงไปนะคะ หน้านี้เนี่ยจะเป็นหน้าตัวเลขนะคะที่ซึ่งจริงๆเนี่ยธปท.มีการเผยแพร่ในเว็บไซต์นะคะก็จะขึ้นให้ทุกเดือนนะคะหน้านี้จะเป็นหน้าที่สามารถที่จากข้อมูลที่เราเก็บรวบรวมจากสถาบันการเงินแล้วก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะเป็นรายเดือนเนี่ยจะเห็นว่าจากมาตรการที่เราเริ่มเก็บมาตั้งแต่เมษายนนะคะเดือนที่สูงที่สุดคือเดือนกรกฎาคมเพราะว่าจะเป็นมาตรการที่ เริ่มที่จะมีมาตรการออกมาเรื่องการพักชำระหนี้ต่างๆตัวเลขแบงก์ก็เริ่มจัดระบบต่างๆเพราะฉะนั้นตัวเลขที่สูงที่สุดก็คือจะเป็นเดือนกรกฎาคมก็คือว่ามีลูกหนี้ที่เข้ามาขอพักชำระหนี้ขอได้รับการช่วยเหลืออื่นๆอันนี้นอกเหนือจากที่ธปท.กำหนดด้วยนะคะก็ยังมีสถาบันการเงินเขาให้ความช่วยเหลือเองด้วยทั้งหมดตอนเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะประมาณ 7.2 ล้านล้านนะคะก็จะเป็นธนาคารพาณิชย์อยู่ประมาณ 59% แล้วก็เป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจอยู่ประมาณ 41% นะคะคราวนี้เรามาดูว่าผ่านไปประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงก็จะพบว่าอย่างที่เรียนไปอะค่ะว่าตอนต้นปีจะเป็นมาตรการในวงกว้างเพราะฉะนั้นก็จะมี การให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ในวงกว้างเยอะขึ้นนะคะก็ 7.2 ล้านล้านแต่ต่อมาเนี่ยเราเริ่มเฉพาะเจาะจงขึ้นก็คือว่าลูกหนี้ที่ได้รับความเดือดร้อนก็จะแจ้งความจำนงเข้ามาหรือว่าแบงก์ได้ติดต่อลูกหนี้โดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีลูกหนี้บางกลุ่มที่เขาสามารถชำระหนี้ได้ตามเงื่อนไขแล้วเขาก็จะออกจากมาตรการก็คือไม่ขอต่อมาตรการแล้วนะคะตัวเลขที่เราเห็นผ่านมาประมาณ 3-4 เดือนก็จะพบว่าตัวเลขลดลงนะคะจาก 7.2 ล้านล้านก็จะเหลือประมาณ 6 ล้านล้านก็ลดลงไปประมาณ 1.2 ล้านล้านนะคะล้านล้านบาทนะคะถ้าเรามามองว่า มองที่สถาบันการเงินนะคะหรือว่าธนาคารพาณิชย์เป็นหลักในสัดส่วน6ล้านล้านเนี่ยจะเป็นธนาคารพาณิชย์อยู่ประมาณ 55% นะคะ ในจำนวน ลูกหนี้ของธนาคารพาณิชย์เนี่ยเราก็มาเจาะดูว่าแล้วเป็นลูกหนี้ธุรกิจอยู่ประมาณเท่าไหร่และลูกหนี้ประชาชนรายย่อยอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะก็จะพบว่าในจำนวน 55% อันเนี้ยหรือว่าประมาณ 3.5 ล้านล้านเนี่ยนะคะก็จะมีลูกหนี้ที่เป็นธุรกิจเนี่ยอยู่ประมาณ 63% นะคะแล้วก็ลูกหนี้ที่เป็นรายย่อยอยู่ประมาณ 37% นะคะ 3.3 ล้านล้านนะคะ ทั้งหมดเนี่ยค่ะประมาณ 3.3 ล้านล้านคราวนี้ก็มาดูว่าในจำนวนลูกหนี้ธุรกิจเนี่ยเขามีความคืบหน้า สุขภาพหรือว่าสถานะทางการเงินเขาเป็นยังไงก็จะพบว่าลูกหนี้ธุรกิจเนี่ยจากที่เราติดตามอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะพบว่าณเดือนตุลาเนี่ยมีลูกหนี้ธุรกิจหรือว่าลูกหนี้ SME เป็นส่วนใหญ่นะคะของธนาคารพาณิชย์เนี่ยสามารถกลับมาชำระหนี้ได้แล้วนะคะเป็นไปตามเงื่อนไขปกติเนี่ยอยู่ประมาณ 66% นะคะแล้วก็จะมีกลุ่มที่ จะต้องมีการปรับโครงสร้างหนี้ซึ่งกลุ่มนี้ก็คงจะเป็นพวกกลุ่มที่จะทำธุรกิจท่องเที่ยวหรือธุรกิจโรงแรมนะคะอยู่ประมาณ ทั้งหมดเนี่ยก็คือประมาณ 34% นะคะก็ในนั้นก็จะมี ลูกหนี้บางกลุ่มที่ยังขาดการติดต่อกับสถาบันการเงินนะคะก็อาจจะต้องบอกว่าถ้าลูกหนี้ที่ประสบปัญหาอาจจะต้องรบกวนให้มีการติดต่อซึ่งเดี๋ยวในข่าวนี้ก็จะมีบอกว่าสามารถที่จะติดต่อได้ในเว็บไซต์ซึ่งจริงๆสามารถเปิดดูได้ในเว็บไซต์ธปท.ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนลูกหนี้รายย่อยถ้าเรามองเนี่ยก็คือสามารถกลับมาชำระหนี้ได้แล้วถึง 70% นะคะโดยที่สถาบันการเงินเนี่ยเขาก็มีการดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องถ้าเป็นบัตรเครดิตก็มีการลดอัตราการชำระอยู่แล้วนะคะขั้นต่ำให้อยู่แล้วนะคะรวมถึงว่าถ้าในหมวดที่มีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้เนี่ยค่ะ ก็จะมีการขยายระยะเวลา คืออยากเรียนสรุปไว้ว่าอย่างวิธีการที่เราสังเกตนะคะหรือว่าติดตามมาโดยตลอดของการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยก็จะพบว่าสิ่งแรกที่สถาบันการเงินทำก็คือว่าลดถ้าเป็นรายย่อยเนี่ยก็จะลดค่างวดลง นะคะอย่างลด อัตราการจ่ายชำระค่างวดปกติเนี่ยก็จะลดลงให้ตามความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้ลงนะคะประเด็นต่อมาก็คือพอลดค่างวดลงก็คือการขยายระยะเวลา ให้ลูกหนี้มีระยะเวลาในการชำระหนี้ยาวขึ้นเพื่อที่เขาจะได้ ค่างวดต่างๆในแต่ละงวดเนี่ยลดน้อยลงนะคะแล้วก็ลดดอกเบี้ยหรือลดค่าธรรมเนียมบางส่วนลงนะคะ หลักๆของรายย่อยจะเป็นอย่างนั้นนะคะก็คือหรือว่าบางอันก็มีการแปลงหนี้บัตรเครดิตอย่างที่ดิฉันเรียนว่ามีการรวมหนี้ด้วยแล้วก็มีการแปลงหนี้บัตรเครดิตให้ยาวขึ้นเพื่อให้ลูกหนี้เนี่ยมีระยะเวลาในการ ชำระหนี้ได้ต่อเนื่องตามศักยภาพนะคะ ส่วนลูกหนี้ธุรกิจเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นนะคะ ในลูกหนี้ธุรกิจเนี่ยส่วนใหญ่ที่ วิธีการปรับโครงสร้างหนี้ที่เห็นมากๆก็คือจะเป็นการขยายระยะเวลา นะคะแล้วก็ จัดลำดับการชำระหนี้ที่เหมาะสมนะคะแล้วก็รวมถึงว่าอาจจะให้พักบางช่วงลงหรือว่าเรียกว่า grace period เงินต้นแล้วก็ให้จ่ายแต่ดอกเบี้ยบางช่วงนะคะโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวก็อาจจะมีการพักชำระเงินต้นไปบางช่วงนะคะเพื่อให้ลูกหนี้กลุ่มนี้เนี่ยได้รับการดูแลแล้วก็ได้รับการปรับตัวนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดในความคืบหน้านะคะแล้วก็ต่อไปที่ธปท.กำลังจะติดตามดูแลต่อเนื่องหรือว่าที่ทำมาแล้วอย่างต่อเนื่องก็คือตอนนี้เราก็มี กลุ่มที่เฉพาะที่ดูแลแล้วก็พูดคุยกับสถาบันการเงินอย่างต่อเนื่องรวมถึงด้านของลูกหนี้เองเราก็มีช่องทางในการติดต่อนะคะรวมถึงว่าถ้าลูกหนี้ท่านไหนที่อยากจะเข้ามาติดต่อลูกหนี้แต่ว่าอาจจะไม่สะดวกหรือว่ายังหาช่องทางไม่ได้ก็เรียนรบกวนว่าสามารถติดต่อเข้าผ่านทางเว็บไซต์หรือว่า mobile banking หรือว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะซึ่งตอนนี้ทั้งสถาบันการเงินสถาบันการเงินเฉพาะกิจส่วนใหญ่ได้เตรียมระบบรองรับไว้แล้วนะคะก็คงสิ้นสุดที่ว่าเล่าว่าความคืบหน้าเป็นยังไงแล้วก็มาตรการตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ต้นปีเป็นยังไงบ้างนะคะก็ขอบคุณมากนะคะ